เนี่ย ทำไมมันมืดจัง ซิส ไฟเขียว เมียปัว สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำงานนะ <laughs> นี่บรรยากาศพากันหอบข้าวหอบของน้ำดื่ม <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไกลนะคะ ไปที่เมืองอัมสเตเทนค่ะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศมาฝาก ไปจ้ะเพื่อนๆ พร้อมแล้วไปกัน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ งานวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอา <laughs> เราจะมาเอาขยะนะคะ ที่บ้านลูกค้าไปทิ้ง ขยะก็น่าจะเป็นพวกกิ่งไม้ใบไม้นะคะ ไปเดี๋ยวบีจะพาเข้าไป คือเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาในบ้านเขาได้ เพราะว่าเราเป็นเขาเรียกอะไร เรามาทำงานเนาะ จนเขาแบบว่ารู้จักกันดีนะคะ เราก็จะมาบ่อยนะเพื่อนๆ อันเนี้ยแฟนบีก็ทำเองนะคะ อันนี้ประมาณ 2-3 ปีแล้วที่บีก็มาได้มาช่วยนะเพื่อนๆนี่ เขาทำเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะใส่ขยะค่ะ มันก็เปิดได้ด้วย จะใส่ขยะพวกเนี้ย โอเค พอมันเต็มแล้วเดี๋ยวแฟนบีก็จะเอาไปทิ้งนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีที่ทิ้งนะ เราจะต้องนะคะ เอาไปทิ้งตามที่เขากำหนดค่ะ ก็พอดีแฟนบีก็เมื่อวานนี้ นะคะ ไปทำงานที่งานประจำ ก็พอดีได้มา2ถุงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา ไปทิ้งนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง หน้าร้อนเนาะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่งาน service ก็จะเป็นงานแบบว่าทำความสะอาดสระน้ำนะคะ ส่วนพวกทำสวนเนี่ยเราก็จะทำช่วงใกล้ๆจะหนาวค่ะเพื่อนๆ จะต้องมาตัดต้นไม้นะคะ โอ้แอปเปิลดกมากนะ ลูกใหญ่ เกิดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูอันนี้ค่ะสระน้ำ สระน้ำอันนี้พวกเราก็มาทำนะคะ สวยงามมากๆ นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> เอาล่ะ มาโทนี่ คอม เดี๋ยวเราก็จะเอาขยะไปทิ้งค่ะ แล้วก็จะเอาถุงนะคะ มาใส่ไว้เหมือนเดิม เวลาที่เจ้าของบ้านเขา ตัดหญ้าตัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ กิ่งไม้เขาก็จะมาใส่ไว้ที่นี่ค่ะเพื่อนๆ ขับรถมาไกลมากเลยนะนี่ 130 กิโลค่ะ 130 ถึง 150 กิโล คือเวลาที่เรามาทำงานนะเพื่อนๆ เรามาสายนี้นะคะ แฟนเขาก็จะแพลนไว้ในหัวเลยว่าเดี๋ยวจะมาทำตรงนี้ตรงนี้ วันนี้ก็จะมาหาเพื่อนนะคะ มาเอาขยะไปทิ้งค่ะ หนักไหมที่รัก Deine Arbeit na, du bist Schauspieler, ich bin YouTuberin, ja. Hab gut gearbeitet, guter Beruf. <laughs> คุยกับแฟนค่ะ บอกว่าแฟนจะต้องทำงานนะคะ ทำงานหนักหน่อยนะ แต่ว่าบีจะต้องแบบว่าถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> แซวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาเอาแต่ขยะอย่างเดียวนะ ที่จะเอาไปทิ้งอ่ะ เราก็มีหลายอย่างนะคะ ที่เราจะต้องทำ
Da musst du mir dann helfen.
Da immer was drüber haben mit meinem Herpes, das tut ja ein bisschen weh.
Ja.
Ich gehe ja im, hallo,
Hallo.
ich gehe ja die ganze Zeit mit irgendeinem Leiberl im Sommer, weil oder entweder gar nichts drauf oder was drüber, weil sonst halte ich das nicht aus.
Da haben ich nicht.
Was machst du schon wieder auf Video?
Ja, mein Beruf.
An deinem Büro? <laughs> Und? Was macht die Kohle?
Was meinst du, was wir mit dem Geld machen damit?
Ja, <laughs> ich wollte gerade sagen, was macht die Kohle?
Die hocken ja, kostet nicht so viel der Beruf.
Ja, hab noch
3000 hast du bist dabei.
700 Stunden.
Was heißt, du hast
เวลามาทำงานนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแบบว่าพอได้ถุงไปก็ไปเลยนะคะ อันเนี้ยก็ต้องมาทำความสะอาดให้เขาด้วยนะ
So feine Schichten da.
Ja, warte, bin gleich.
เนี่ยค่ะ พอกวาดออกมาเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าทิ้งเลยเนาะ แค่มันเป็นเศษไม้เราก็ต้องเก็บให้ เรียบร้อยนะคะ
Wenn ich dich dann in deiner Berufsausübung <laughs> kurz stören darf.
Der Schauspieler aber sehr schwer arbeiten ich einfach.
Ja, das stimmt, du hast den besseren Teil.
Genau.
So, schauen wir gleich. Ah ja. Oh. Oh, brav ist er. Sehr schön. Sehr gut, sehr gut, sehr gut, liebe Bee.
Okay.
Hände putzen. Das Wasser
Und wo ist da Wasser?
Wasser gibt's nicht. Tuch von mir drinnen hast.
Nein, Wasser? Was bitte? Dankeschön. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่นะที่เขาให้ทิ้งพวกต้นไม้กิ่งไม้นะคะ พวกขยะที่มันเป็นBO นะของธรรมชาติเป็นกิ่งไม้ต้นไม้แอปเปิลอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย เนี่ยค่ะเขาก็จะมีที่ทิ้งให้ เอาวิธีการทำงานนะคะ เพื่อนๆมาฝากนะว่าที่นี่เวลาที่เราทำงานนะ เราจะต้องทำยังไงค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆค่ะ นี่เพื่อนๆมีหินด้วยนะ ทุกอย่างที่นี่นะคะที่เป็นขยะน่ะ เราจะต้องทิ้งให้ถูกที่ถูกทางค่ะ ไป <laughs> เอาขยะไปทิ้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาถุงไปใส่ไว้ในที่เดิมค่ะ <laughs> Thailand hab keine, wenn ich Bäume schneiden,
Hm?
gibt's nicht.
Was?
Gibt's nicht wie der Müll, wollen wir.
Ja, ich weiß, ihr lasst euch normal alles liegen. Ja.
Na, ich will schön wie Europa.
Ja.
Ja?
น่าเสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าเมืองไทยบ้านเรานะคะทำแบบยุโรปเนาะ แบบว่าบ้านเมืองเราก็น่าจะสวยงามนะคะแล้วก็เป็นระเบียบดี แบบให้ประชาชนเขาแยกขยะนะเพื่อนๆ <laughs> ระวังระวัง Perfect เรียบร้อย <laughs> Fertig เสร็จแล้วค่ะ
Jetzt müssen wir sie, glaube ich, anrufen.
อือฮึ